เมื่อทำความดีน้อยแล้ว ผลที่จะได้รับมันก็น้อย คือความสุขความสบายเนี่ยมันก็มีน้อย ดังนั้นนะคนเรานะมันจึง มีความสุขมีความทุกข์ยิ่งกว่ากันย่อนกว่ากัน ไม่เหมือนกันนะ ผู้ที่ไม่ประมาท ตั้งใจ ฝึกใจของตนให้เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อใจเป็นบุญกุศลแล้วมันก็แสวงหาทำแต่บุญ เป็นอย่างนั้นอย่างว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ ดังนั้นน่ะ ผู้แสวงหาบุญกุศลนี่แสดงว่าจิตใจมันเป็นบุญ จิตใจมันเป็นกุศลเป็นทุนติดตัวมา ไอ้บุญกุศลอันนั้นก็ดลจิตดลใจให้ชอบทำบุญ สืบต่อ บุญของตัวที่ทำมาแล้วนั้น มันมีขอบเขตมันหมดเป็น ผู้มีปัญญาก็รู้อย่างนี้แหละ จึงได้สั่งสมบุญใหม่เพิ่มเติมเข้าไปอีก ให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับ บุญเก่านั้นมันหมดเป็นนะ เหมือนอย่างเงินทองที่เรามีอยู่นั่นแหละ ถ้าเราไม่หาเพิ่มเติมแล้วใช้ไปก็หมดไปหมดไป ดังนั้นเงินทองจะเป็นจึงต้องหาอยู่เรื่อย เพราะมันหมดเป็น ไอ้บุญนี่ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ บุญที่เราทำมาแต่ก่อนมันมาให้ผล ให้ผลไปให้ผลไปมันก็หมดไปหมดไป เป็นอย่างนั้น ถ้าอุปมาอย่างหนึ่งก็เหมือนอย่างอาหาร ที่เรารับประทานเข้าไป ไฟธาตุย่อยส่วนละเอียดจะไปเลี้ยงร่างกาย ไฟธาตุมันย่อยไปย่อยไป มันก็ หัวใจเนี่ยมันก็ฉีด อาหารนี่ไปเลี้ยงร่างกาย ทุกส่วนเลย ร่างกายนี่มันจึง เป็นอยู่ได้ คันพอไฟธาตุมันย่อยอาหารหมดแล้ว มันไม่มี อาหารจะไปบำรุงมันอีกแล้ว มันก็หิวขึ้นมา ถ้าไม่ได้รับประทานเข้าไปมันก็กังวลกระวาย เป็นทุกข์เดือดร้อน ข้อนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ ผู้ที่ อาศัยบุญเก่า ไม่สร้างบุญใหม่เพิ่มเติมอย่างนี้ เมื่อบุญเก่ามันหมดลง เอาบุญใหม่ก็ไม่มีอย่างนี้ ชีวิตนี้ก็เป็นทุกข์แล้วบัดนี้ ไม่มีบุญเป็นที่พึ่ง ไม่มีบุญอำนวยความสุขให้ เช่นนี้ มันก็เป็นทุกข์แล้ว ดังที่พระศาสดาทรงจัด ทุกขติภูมิไว้ถึง4ภูมินั่นนะ ก็เพราะมนุษย์เรานี่แหละประมาท ไม่ตั้งใจทำบุญกุศลให้มากพอ ทำก็ทำแต่นิดๆหน่อยๆไม่เอาจริงเอาจังอย่างนี้นะ ขั้นตายลงแล้วจะไปสวรรค์ก็ไม่ได้ จะมาเกิดเป็นคนก็ไม่ได้เพราะบุญน้อย เราจึงได้เกิดไปเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรไปอย่างนั้น ก็ได้เสวยทุกข์ยากลำบากยิ่งกว่ามนุษย์อีก อย่าไปเข้าใจว่าคนนะจะไม่ได้ไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานนะ ไป ถ้าไม่มีคุณธรรมอันเป็นกุศลมากพอ สมควรแล้วจะมาเกิดเป็นคนอีกยาก ขอให้เข้าใจอย่างนี้ก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าการเกิดเป็นคนนี่ มีบุญพอดีพอร้ายนี่ก็เกิดได้ไม่ใช่นะ จริงอยู่คนขี้กระจอกงอกง่อยนั่นน่ะ เขาก็มีบุญน้อยแหละเกิดมาแล้วอวัยวะร่างกายไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ สติปัญญาอันใดก็ไม่มี นั่นคนบุญน้อยนะดูเอา เป็นอย่างนั้นแหละ ตั้งแต่ชาติก่อนมัวเมาประมาทอยู่ มีแต่เล่นมีแต่สนุกสนาน ไม่คิด ไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาป ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อผลของกรรม หมายความว่าชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าไม่ทำดีก็ทำชั่ว มันจะอยู่เฉยๆไม่ได้เลย ทีนี้เมื่อบุคคลไม่สนใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแล้ว ไอ้กิเลสในหัวใจนั่นน่ะมันมักจะจูงให้ไปทำชั่วมากกว่าทำดี เนี่ยจิตใจที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมเป็นอย่างนั้นนะ ถูกกิเลสมันจูงไปทางชั่วนั่นแหละมากกว่าทางดี จิตใจที่ได้อบรมได้รับการสดับตรับฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนี้ มันตื่นตัว มันรู้ว่า ทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริง มันรู้ขึ้นมาอย่างนี้แล้ว มันจึงได้เว้นจากกรรมอันชั่ววันนี้ เลือกเฟ้นทำแต่กรรมอันดีใส่ตัวเอง เมื่อยังไม่รู้ว่าทำกรรมดีนี่ทำอย่างไรหนออย่างนี้ ก็ฟังก็ศึกษาไต่ถามท่านผู้รู้เข้าไป ความจริงเนี่ยมันรู้กันอยู่ทุกคนละชาวพุทธนะ คำว่าทำดีก็ให้ทานรักษาศีล ไหว้พระภาวนานั่นเรียกว่าทำดีทำกรรมดีนี่ มันจะยากอะไรอ่ะ ทำกรรมชั่ว มันก็ตรงกันข้ามเลย เมื่อบุคคลไม่ให้ทานแล้วมันก็ไปโลภไปแย่งไปชิง เอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน เมื่อบุคคลไม่รักษาศีลแล้วมันก็ไปเที่ยวเบียดเบียนผู้อื่น และสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เมื่อบุคคลไม่ภาวนา ไม่ทำใจสงบระงับแล้วมันก็ ความหลงเข้าครอบงำจิตใจเห็นผิดเป็นชอบไป เห็นว่าทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปไป นี่ความหลงเข้าครอบงำแล้วมันเกิดความเห็นผิดไปอย่างนั้น เรื่องมันนะ เห็นว่า บุญไม่มีบาปไม่มี เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ทำบุญแล้ว ทำไปทำไมทำไปแล้วมันไม่ได้ผลอะไร มันเห็นไปอย่างนั้นนี่ไอ้คนที่ไม่ทำบุญนะนั่นแหละ เห็นว่าบาปไม่มีอย่างนี้ มันไปทำสิ่งที่เป็นบาปมันก็ถือว่าไม่เป็นบาป มันก็ทำไปตามใจชอบของมัน ก็เป็นอย่างนี้แหละความหลงนะ อันมนุษย์ที่มันเบียดเบียนผู้อื่นไปเที่ยว จี้ปล้นหลอกลวงฉ้อโกง เอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนหมดนี่ ก็เพราะมันหลงเข้าใจผิดอย่างว่านี่แหละ มันเข้าใจว่าการกระทำเช่นนั้นมันจะไม่มีผล ตอบสนองอย่างนี้นะ นี่ให้กลัวต่อความหลงอันนี้ไว้เสมอ ชาวพุทธทั้งหลายนะ ก็เมื่อเกิดความเข้าใจผิดแล้ว มันก็ทำผิดพูดผิดไป ยากที่คนอื่นจะมาตักเตือนให้รู้สึกตัวได้ เพราะว่าคนนี่อายุมากเข้ามา เป็นพ่อเป็นแม่ของคนมาแล้วมันทิฏฐิมานะอันใดมันก็ สูงขึ้นไปตามกันอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าพากันนิ่งนอนใจ ภาวนาแล้วเราต้องพิจารณาเรื่องบุญเรื่องบาปนี่ให้มันแจ่มแจ้ง อย่าไปนึกว่าง่ายนิดเดียว เรื่องบุญเรื่องบาป ไม่ใช่มันจะเป็นของยากอะไรอย่างนี้ เข้าใจผิดแบบนั้นนะ ก็เพราะคนไม่รู้แจ้งในบุญในบาปนี่แหละ มันจึงละบาปไม่ได้แล้วก็ทำบุญไม่ได้ ผู้รู้แจ้งในบาปมันก็ละบาปได้เลย ว่าสิ่งนี้เป็นบาปมันก็ไม่ทำไม่พูดแล้ว ก็เพราะมันรู้แล้วนี่ อันบางคนไม่เอาใจใส่ซะเลยนะ เรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องเวร ว่าแต่เจอบาปก็ทำบาปไป ไม่ได้นึกว่ามันจะตามสนองให้เป็นทุกข์นี่ อันอย่างนี้แหละคนส่วนมากอันที่มันทำบาปกันอยู่นั่นนะ ไอ้ผู้เว้นจากบาปได้เพราะภาวนา พิจารณาเห็นตัวบาปอยู่ ด้วยตนเองเลยทีเดียว ตัวบาปก็ตัวโลภตัวโกรธตัวหลง อาจจะไปหายากอะไรตัวบาปนั่นแหละ เมื่อจิตมันคิดโลภขึ้นมาอยากได้ของผู้อื่นเอาเป็นของตนนั่นแหละตัวบาปมันเกิดขึ้นแล้ว พอจิตมันคิดโกรธใครต่อใครขึ้นมา นั่นตัวบาปมันเกิดขึ้นแล้ว พอจิตมันคิดเห็นผิดเป็นชอบไป ดังกล่าวมาแล้วนั่นน่ะนั่นก็ตัวบาป พอมันเห็นผิดอย่างนั้นแล้วมันไม่กลัวสิบาปมันทำบาปได้อ่ะ นั่นแหละที่มันทำบาปทำความชั่วได้อยู่นี่ก็เพราะมันหลง มันไม่รู้แจ้งในบาปนั้น ผู้ที่เว้นจากบาปได้ก็เพราะ ภาวนารู้แจ้งในบาปนั้นตามเป็นจริง มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึง ทรงตรัสว่าสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติย่อมรู้เองเห็นเอง ใครจะรู้ให้ใครไม่ได้เลยอันนี้ ต่างคนต่างปฏิบัติใจตัวเอง ทำใจของตนให้สงบระงับ ลงไปแล้วมันต้องมองเห็นทะลุปุโป่งไปเลย เรื่องบาปบุญคุณโทษนี่นะ ตลอดถึงอริยสัจนั่นแหละ มันก็มองเห็นได้ มองเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนี่ได้ แล้วเมื่อใจสงบลงแล้วนะ เห็นจริงๆเลย ข้อนี้ผู้ใด ปฏิบัติจึงจะรู้ได้ ผู้ใดทำใจสงบ ลงไปแล้วก็รู้ได้เลย เอ๊ะความทุกข์นี่มันอะไรบ้างน้องเนี่ย ก็มันดำริดูแล้วมันก็รู้ ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ถ้าว่าจริงๆแล้วนะ ไม่ทุกข์ยังไงนอนอยู่ในท้องแม่ถึง9 เดือน แทนแสนทุกข์แสนลำบาก ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์อะไรเลย อย่างนี้แหละ เอาเกิดมาแล้วก็มาช่วยตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ต้องประคบประหงมเอา ทุกอย่างเลย แต่ขี้เยี่ยวอย่างนี้ก็ยัง ไม่รู้จักเลย เป็นภาระของแม่และส่วนมาก จะต้องชำระล้าง ความรักลูกนะถึงขนาดนั้นแหละ ถ้าหากว่าเป็น อย่างอื่นแล้วนี่ มันจะโยนทิ้งไปเลย ไม่เอาแล้ว แต่นี่เป็นลูกเกิดจากในไส้ของตัวเอง มันถึงได้ทนุถนอมแม้ว่าจะโสโครกสกปรก อย่างไรก็อดกลั้นทนทาน ทนุถนอมไปอยู่อย่างนั้นนะ นั่นแหละ ไอ้ชาติความเกิดไม่ใช่เป็นทุกข์แต่เราผู้เดียว พ่อแม่พี่น้องก็เป็นทุกข์ด้วย อย่างนี้แล้ว การภาวนาแล้วก็ให้เห็นทุกข์อย่างนี้แหละ บางคนว่าอ้าวเมื่อทำใจสงบลงแล้วจะให้ทำอย่างไรต่อเขาว่า อ้าวก็พิจารณาในเรื่องของชีวิตนี่แหละ จะพิจารณาอะไรล่ะ เพราะจิตมันยังหวงอยู่ขันธ์ห้าเนี่ย มันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง ก็เพราะมันไม่เห็นทุกข์นั่นแหละมันไม่เบื่อหน่ายในทุกข์นั่นแหละ ทุกข์นะมันเกิดขึ้นจากไหน ทุกข์นั้นมันก็คือขันธ์ห้านี่เองเนี่ย เกิดขึ้นที่ขันธ์ห้านี่ ทำไมมันยังเกิดขึ้นก็เพราะขันธ์ห้ามันไม่เที่ยง ขันธ์ห้าไม่เที่ยงแล้วมันก็แปรปรวนไปมันก็ทนได้ยากลำบาก จิตที่ไปอาศัยอยู่ในขันธ์ห้านี่ มันรับรู้ความแปรปรวนของขันธ์ห้านี้ เมื่อมันไม่รู้เท่ามันจึงเป็นทุกข์แบบนี้นะจิตเนี่ย กังวลกระวายเดือดร้อน ปวดหัวเข้ามาก็เดือดร้อนใจ ปวดท้องก็เดือดร้อนใจ ปวดแข้งปวดขาก็เดือดร้อนใจปวดเจ็บตรงไหนก็ มันก็ไปเจ็บที่ใจนั่นแหละ แต่ร่างกายนี่มันไม่ว่าอะไรนะ ใจต่างหากเป็นผู้รับรู้ ความแปรปรวนของร่างกายนี้ นี่เมื่อจิตไม่รู้เท่า กายก็เป็นทุกข์จิตก็เป็นทุกข์ทีนี้นะ ให้เข้าใจ เมื่อจิตรู้เท่ากายตามเป็นจริง ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา เมื่อไม่ถือมั่นว่าเป็นของเราทุกข์ก็ไม่ใช่ของเราวันนี้ ถึงแม้ว่ามันจะสัมผัสกับความทุกข์อยู่ แต่จิตนี้มันก็รู้ว่าทุกข์ไม่ใช่ของเรา เรื่องของขันธ์ห้าต่างหากนี่ เนี่ยจึงเรียกว่ารู้เท่าทุกข์ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วมันก็อดทนนะ อดกั้นทนทาน ไม่หวั่นไหวต่อทุกขเวทนา ที่เกิดขึ้นในกาย เหตุฉะนั้นน่ะ พระศาสดาจึงรับสั่ง พระอานนท์ตอนที่วันเสด็จ เดินทางไปเมืองกุสินาราจะไปปรินิพพานนั่นระหว่างทาง ดูก่อนอานนท์ เราลำบากกาย จงปูผ้าปูนอนลงที่นี้ เราจะพักผ่อนร่างกาย พระองค์ไม่ได้ว่าลำบากใจนะ พระองค์ ทรงรับสั่งพระอานนท์ว่า เราลำบากกาย แต่ใจของพระองค์ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน ต้องสันนิษฐานอย่างนี้ รู้เท่าแล้วพระองค์ปลงตกลงทุกอย่างแล้ว เนี่ย มานี่ เมื่อรู้แจ้งในทุกข์ เราก็จะต้องรู้เหตุมันพร้อมมานี่ ถ้าไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ จิตมันก็ไปยึดไปสร้างเหตุแห่งทุกข์ขึ้นมา จิตก็เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป ไม่ใช่ทุกข์แต่ร่างกายแล้ววันนี้นะเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าตัณหาแลเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ลองสังเกตดูนะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างรุนแรงขึ้นมานี่ ตัณหาความอยาก ให้โรคภัยไข้เจ็บ ในร่างกายนี่มันหายนะ มันเกิดขึ้นแล้ว ทำอย่างไรเนาะ ร่างกายนี้จึงจะหายเจ็บหายป่วย เนี่ย นั่นแหละ ความอยากแหละนั่นนะคือตัณหา อยากให้ร่างกายหายเจ็บหายป่วย ทีนี้เมื่อมันไม่หายตาม ความดำริแล้วก็เป็นทุกข์ใจแล้ว เดือดร้อนกระวนกระวายทั้งกลัวตายก็กลัวตาย ทั้งเสวยทุกขเวทนาก็เสวย อย่างนี้นะ นี่แหละตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์ใจนะ แล้วทีนี้ ตัณหาที่ มันพอใจในกามคุณ เมถุนสังโยคอะไรหมดนั่นน่ะ อันนั้นเรียกว่า ตัณหาเมื่อเวลายังมีกำลังเรี่ยวแรงดีอยู่ เป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อเจ็บหนักลงแล้วเอาตัณหาอีกประเภทหนึ่งเกิดขึ้นมา ตัณหายังให้ร่างกายนี่หายโรคหายภัย ทีนี้เมื่อมาระงับความอยากอันนี้นะ เห็นแจ้งว่าขันธ์ห้าเนี่ย มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง เมื่อมันวิบัติแปรปรวนไปแล้วไม่มีใครจะมาต้านทานได้ ดังนั้นน่ะ เราต้องระงับความอยากเสียเลย อย่าไปอยากให้มันหาย อย่ามันอยากให้มันตาย ให้อยู่ระหว่างกลาง แล้วแต่มันจะหายแล้วแต่มันจะตาย ถ้าหากว่าเราทำจิตให้เป็นกลางได้อย่างนี้ ตัณหานั้นมันก็ระงับลง จิตนี้ก็ไม่เป็นทุกข์ ทุกข์แต่ร่างกายทุกข์แต่ขันธ์ห้าเฉยๆ ทุกข์เพราะอะไรเพราะมันทนอยู่ได้ยากทนอยู่ไม่ได้ มันแปรปรวนไปอยู่อย่างนั้นขันธ์ห้านี่ เนี่ยท่านเรียกว่าทุกขลักษณะ ลักษณะแห่งความทุกข์ของขันธ์ห้า บัดนี้จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดีบัดนี้นะ จิตไม่หวั่นไหวบัดนี้จิตจึงไม่เป็นทุกข์นี่ ถ้าจิตหวั่นไหวจิตก็เป็นทุกข์ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะ ให้พึ่งพากันเข้าใจ อันนี้ละเหตุแห่งทุกข์นะ อย่าไปพิจารณาให้ห่างไกลออกไป ตัณหาอยากได้เงินอยากได้ทองเข้าของอะไรหมดนั้น จริงอยู่มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริงนะอันหมดนั้นนะ แต่เมื่อเราละตัณหาประเภทเหล่านั้นได้แล้ววันนี้ มันยังมีตัณหาที่ ผูกพันอยู่กับขันธ์ห้านี่ เวลาขันธ์ห้าวิบัติแปรปรวนลงอย่างนี้ มันอยากให้ขันธ์ห้านี่ไม่อยากให้มันแตกมันดับ อยากให้มันมีกำลังเรี่ยวแรงดี นี่เราต้องมาคำนึงถึงตัณหาประเภทนี้ด้วย ต้องกำหนดละตัณหาเหล่านี้ให้ได้ แล้วทุกข์ทางใจมันก็จะไม่หนักหนา ถึงว่ามันมีอยู่มันก็เบาลง เป็นความจริงนะบางคนน่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยลง ร้องครวญคราง หาหมอบอกหา พ่อหาแม่หาพี่หาน้อง อะไร อย่างนี้อยากให้ หมอมาหรือว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้อง มาช่วยรักษาพยาบาลให้ตนหายเจ็บหายป่วย อะไรหมู่นี้นั่นแหละ จึงได้ชื่อว่า ผู้นั้นตกเป็นทาสแห่งตัณหาแล้ว มันก็มีแต่ความทุกข์ใจเท่านั้นแหละ ทุกข์เรื่อยไปจน วันสิ้นลมหายใจเข้าออกนั่น เมื่อสิ้นลมหายใจเข้าออกแล้วก็ยังหอบเอาทุกข์ ติดตามไปสู่โลกหน้านั่นอีก มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะ ให้พากันรู้จัก ตัณหา เมื่อแยกแยะออกให้ ฟังแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อดับตัณหาได้ ทุกข์ก็ดับไปหมด ดับตัณหาได้มากมากเท่าใดน้อยเท่าใดทุกข์ก็ดับไปเท่านั้น หมายเอาทุกข์ทางใจมัน เมื่อใจไม่เกิดอีกแล้วอย่างนี้ ไอ้กายก็หมดทุกข์กัน เพราะมันไม่มีกายแล้วไม่มีขันธ์ห้าแล้ว มันจะมีทุกข์มาจากไหนขันธ์ห้ามันไม่มีนี่ นั่นแหละ เมื่อจิตใจไม่อยากแล้วหมดความอยากความหิวแล้ว ใจนี่มันก็ไม่เกิดอีกนะ ท่านก็เรียกว่าเข้าสู่นิพพาน นั่นแหละ ท่านจึงกล่าวว่า เมื่อดับตัณหาได้สิ้นเชิงทุกข์ก็ดับไปหมด ไอ้การที่เราจะมีอุบายมาละตัณหาได้นี่สิมันไม่ใช่ง่ายนักทีเนี้ย นั่นแหละ เราต้องอาศัยข้อวัดปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนไว้ ผู้เป็นคฤหัสถ์ ก็ให้ทานรักษาศีล ฟังธรรม เจริญสมาธิภาวนาไป ประกอบข้อปฏิบัติทั้งสามประการนี้ให้พร้อมกันไป อย่างนี้แล้วมันจะทำตัณหานี่ให้เบาบางลงไปเรื่อยๆ เมื่อตัณหาเบาบางจากดวงจิตนี้ไปแล้ว ดวงจิตนี้ก็ บรรเทาทุกข์ไปเรื่อยๆ ทุกข์ทางจิตใจนี่ก็เบาไปเรื่อยๆ ข้อนี้ผู้ปฏิบัติ จะรู้เองเห็นเองขึ้นมา ใครไม่ปฏิบัติไม่รู้หรอก เพราะฉะนั้นต้องลงมือปฏิบัติ จึงจะรู้ได้ ก็เช่นอย่างว่าเมื่อบุคคล มีศรัทธาทำบุญบริจาคทาน ไปตามกำลังความสามารถเท่าที่ตนจะทำได้อย่างนี้นะ มันก็ทำให้ ความอยากในหัวใจนั้นเบาลงมา ความอยากเหลือล้นพ้นประมาณอยากร่ำอยากรวย เห็นคนอื่นเขาร่ำรวย ก็อยากรวยกับเขา แต่บุญของตนมีน้อยอย่างนี้นะ เมื่อมารู้ตัวอย่างนี้แล้วว่า ตนมีบุญน้อย จะไปอยากทะเยอทะยานดิ้นรนสักเท่าไรแสวงหา สักเท่าไรมันก็ไม่รวยเหมือนเขาผู้เขามีบุญ ที่ได้ทำมาแต่ก่อน บุญนั่นมาหนุนส่งเอา เขาถึงได้ร่ำรวย อันบุคคลผู้ไม่มีบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนแล้ว มีกันน้อย มาหาเงินทองเข้าของในปัจจุบันนี่นะ มันก็พอแต่ว่าเลี้ยง อัตภาพไป ประทังชีวิตไปเท่านั้นแหละ จะให้มันร่ำรวย ขึ้นได้เสวยความสุขความสบาย ไม่กำฝนทนแดดอะไรอย่างคนเขามีบุญนะมันไม่ได้เลย เราก็เห็นกันอยู่ทุกคนนี่นะ พวกที่เป็นชาวนาชาวสวนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำงานกำฝนทนแดดวันนั้น เวลาไปขายข้าวได้เงินไม่กี่บาท อย่างนี้แหละ ไอ้พวกพ่อค้าคนกลางนะมันก็ กดราคาเอา มันซื้อถูกแล้วไปขายแพงบะนี่ พ่อค้าน่ะมันรวยบะนี่ มันร่ำรวยขึ้นมา ถ้าเขาไม่กดราคา เขามีทุนนี่ เขาซื้อไว้มากๆเข้าไป เวลาเข้านั้นมันเกิดมีราคาแพงขึ้นมาอย่างนี้ เขาขายออกไปเขาก็ได้กำไรงามๆ เขาก็รวยขึ้น ไอ้เราที่เป็นชาวนานี่ไม่มีทางรวยกันแล้วกันนะ พอจะได้ใช้จ่ายไป บางรายก็ติดหนี้เขาพลุงพลัง พอข้าว งอกงามไอ้พอเก็บเกี่ยว เสร็จเขาก็มาแบ่งเอา ค่าหนี้ เหลืออยู่ไม่กี่เท่าไร อันนี้ให้ มันสมควรที่จะคิดดูนะ คิดถึงตัวของเราทุกคนนะ เพราะอะไรมันจึงเป็นอย่างนี้ว่างั้น นั่นแหละก็ให้รู้ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เพราะแต่ชาติก่อนนั้นตนได้ทำบุญกุศลมาน้อย มันถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ต้องอาศัยบุญกุศลแล้วนะ ทุกคนมันก็รวยหมดสิ หรือว่าจนก็จนเหมือนกันหมด มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ทำไมผู้รวยรวยเต็มที่ผู้จนจนเต็มที่ ก็เพราะการกระทำความดีมันยิ่งมันหย่อนกว่ากันนั่นแหละ ดังนั้นผู้ใดตื่นตัวได้ก็รีบทำความดีให้มากๆเข้าไป อย่างนี้แล้ว ชาติต่อไปมันก็สูงขึ้นนะชีวิตนี่นะ มันเป็นอย่างนั้น แต่อย่าไปทำแต่ทานอย่างเดียวนะต้องรักษาศีลด้วย ต้องพยายามรักษาศีลในบริสุทธิ์ด้วย ต้องไหว้พระต้องภาวนาพุทโธเข้าไป ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เอาเป็นที่พึ่งไป อย่างนี้นะก็ เราก็จะได้ชื่อว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะไม่เป็นหมัน เราก็สะสมบุญกุศลไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดลมหายใจเข้าออก ภาวนาปรงสังขารลง ไหนๆมันก็จะตายอยู่แล้วจะไปถือไว้ทำไม ภาวนาพุทโธปรงมันลง มันเจ็บมันปวดมัน ร้อนมันหนาวอะไรก็อย่าไปหวั่นไหวหัดอดหัดทนเอา ให้ใจตั้งมั่นอยู่ในพุทโธเรื่อยไปอย่างนี้นะ เมื่อทำได้อย่างนี้ มันก็เอาชนะทุกข์ ทางใจได้ มันเป็นอย่างนั้น ไม่มากก็น้อยแหละทุกข์จะเบาบางลงไป แต่ผู้ใดไม่ภาวนาไม่อดทนต่อความทุกข์ความยากอย่างว่านั้น ใจมันก็เลื่อนลอยแล้วเพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนิดหน่อยก็เอาแล้วฮะนี่เดือดร้อนใจร้าย ใจกระวนกระวาย ผู้ที่ได้ภาวนาได้อดทนต่อความเจ็บความปวดในขณะนั่งภาวนา อยู่อย่างนี้นะ นั่งไปหัดอดทนไปวันนี้บ้างวันต่อไป ก็นั่งไปเรื่อยอดไปเรื่อยทนไปเรื่อยมันก็ได้นานสินั่งไป มันเคยชินน่ะเราอดเราทน ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆไม่ออกการนั่งสมาธิภาวนานี่นะ อันนี้แหละเป็นโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นนะ เมื่อพากันได้ยินได้ฟังแล้ว จงเอาไปคิดไปตรองถ้าเห็นว่าเป็น ทางพ้นทุกข์พ้นภัยได้จริงๆขอให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตาม ก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้